มาช่วยห่อห่อเป็นไหม
ห่อไม่เป็นหรอกเด็กๆอ้าวเห็นไหมใกล้จะสำเร็จแล้ว
ห่อใบตองเนี่ย
สวยสวย
อ่า
อะไรนะผู้บ่าวเห็นสิได้ฮู้ว่าเป็นแม่สีบ้านสีเลื่อนตี
ครับได้ค่าดองเยอะๆได้ค่าดองเยอะๆ
อันนี้ลูกเสียดายแค่
โอ้วันนี้จะเป็นเมนูอะไรนะพี่พัดอ้อเอ๊ะวันนี้เป็นอะไรเนี่ยหยิบอะไรก็จะไม่ได้กินนะเนี่ย โอ้ยเกือบหม้อหล่นว่ะ
หมกปลาครับ
อันนี้ก็จะทำหมกปลา เกือบจะเป็นหมกปลาดินแล้วโอ้ย หมกปลาหั่นสวยนะ เขาทำแบบปลาสวยมากเลยมืออาชีพมาก อุ้ยปลาหมอ
ตอนนี้ ลุงพรกำลังเตรียมเครื่องนะคะ
เรียนนี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเอากันละมั่ง เนี่ยที่เป็นคนกลาง
ใส่น้ำร้อน ยี่สิบ นาที
อ๋อ
ให้เดือดเลย เออ
สูตรเพชรบุรีก็เหมือนกันนะคะก็คือต้มน้ำร้อน แล้วก็ให้เดือดเลยใช่ไหมแล้วเทใส่ทิ้งไว้ห้านาทีสิบนาทีแล้วนึ่งเลย
ใช่มันจะได้ไม่เละ
ก็จะได้ข้าวเหนียวที่นิ่มมันนั้นทิ้งไว้ยี่สิบนาทีเรียบร้อย เทเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะน้ำร้อนเทลงไปเลย
ใช่นี่ค่ะ ใช่อันนี้มันเป็นยางข้าวเดี๋ยวเราล้างน้ำอีกตรงตำน้ำแล้วก็นึ่งต่อมันก็จะ
อ๋อต้องล้างออกเหรอคะ
ต้องล้างต้องล้างยางออกไม่งั้นมันจะติดเหนียว
อ๋อใช่ไม่ได้หรอกมันติดมือเนาะถ้าไม่ล้างออก
แล้วก็ดอกปุ๊บจบมันก็จะได้ปั๊บ
เดี๋ยวมาดูซิว่าข้าวเหนียวพี่วิจะนิ่มจริงหรือเปล่า จะกินได้ไหม
จะกินได้หรือเปล่าลองดูสิ
สูตรเพชรบุรีนี่ก็คือห้านาทีสิบนาที โอ้ยสุก
สวยไหม
สุกแต่ต้องลองชิมดูก่อนค่ะพี่วิ
อีกนิด
อ้าวนี่ตะไคร้อยู่นี่เพียบเลย
ขอบคุณท่านกำนันออสด้วยนะครับที่เอาตะไคร้มาให้เยอะเลย นะฮะท่านกำนันเขาปลูกตะไคร้ไว้ที่บ้าน ครับแล้วก็บอกว่าให้มาเอาตะไคร้ไปหน่อยนะฮะ
อืม
ขอบพระคุณมากๆครับ
โอ้ ผักชีลาวต้นเล็กต้นน้อยเนี่ยสงสัยจะเป็นในสวนเราเองนะคะ บ่ใหญ่เลยบ่ปลูก
มัน ใส่ต้นก้ามปูแล้วมันเลยไม่
อ๋อ
สวย
นี่เป็นเครื่องห่อหมกนะคะมีหอมแดง ข่าอ่อน มีตะไคร้ไหมลุง
มีครับ
มีตะไคร้ด้วยนะคะ
มีขิงด้วยครับ
ใส่ขิงด้วย อันนี้คือข้าวเบื่อนะคะข้าวเบื่อ ก็คือข้าวเหนียวแช่น้ำ เอาให้แม่กินได้
พอไหมนะ
พอค่ะ ยังไม่จบง่ายๆนะคะเอาอย่างนอบัดนี้นอ ใบมะกรูด วันนี้ลุงพรน่าจะเดินได้ประมาณสิบกิโลแล้วนะคะ เอาใบมะกรูดนะคะโอ้ใบมะกรูดนี่จำเป็นมากนะคะสำหรับห่อหมก นี่ปรุงค่ะห่อหมกปลาสูตรตาพร
เฮ้ย เฮ้ย แกทำอะไรแบบน่าน่าดูน่ากินนะ ดูดิ
ทำอะไรก็น่าดูใช่ไหม
แก แกตำเครื่องแล้วก็เอาไปผสมกับเนื้อปลานะ
อืม
มันแค่แบบยังไม่ได้ทำเลยก็น่ากินแล้วอ่ะ
คือตำ ตำละเอียดมากเลยค่ะลุง
เออทำไมต้องละเอียดครับ
ปกติเขา เออ
ตอนกินมันได้จะได้ละมุนไงได้อร่อย
กินได้ละมุน
อ๋อจะได้ปฏิเหงือกเนาะ
ครับ
อืม
เออ
อือหือ
ละเอียดมากนะคะปกติเราเห็นจะตำสากๆเนาะ
อุ้ยดูดิ อ๋อรู้แล้วมันก็จะเข้าน้ำเข้าเนื้อ
ใช่
เห็นไหมเข้าทันทีเลยเห็นไหม
อืม
คือในที่ในละเอียดละมุนนั้นน่ะเขามีเครื่องปรุงมากมาย
ใส่น้ำปลาร้าอย่างเดียวเหรอคะลุงใส่ใส่อ่าพวกเกลือพวกอะไรพวกไปไม่ต้อง
ใส่เกียร์ครับ
นิดหน่อยนะ
เกียร์ครับ น้ำปลาร้าผงปรุงรสนิดหน่อย
อือหือ
อืมแค่นี้เองนะคะ
ครับ
แต่ข้าวเบื่อเนี่ยเป็นสูตรเด็ดมากนะข้าวเบื่อเนี่ยมันทำให้แบบ
ยิ่งเยอะยิ่งยิ่งเหนียวครับ
มีเยิ้มมีมีเหนียวใช่ไหม
ใช่ครับมันจะทำให้ ฉ่ำๆเหนียวเหนียวเวลาเราเอาไปกินกับข้าวเหนียวเนี่ยมันจะตุ้ยเข้ากันนี่คือภูมิปัญญาแบบอีสานนะครับเขาจะใช้ ข้าวเบื่อข้าวเบื่อทำจากข้าวเหนียวเนาะพี่พร
ข้าวเหนียวแช่น้ำ
แช่แล้วก็มาตำ
คลุกคลุก จริงๆน้ำปลาร้าเนี่ย สั่งได้เลยใช่ไหมคะมีทุกวันสดใหม่ทุกวัน
ครับผม ก็จะเห็นว่าน้ำปลาร้าแม่ทองนาคเราเนี่ยทำได้หลากหลายเมนูจริงๆนะครับต้มยำตำแกงห่อหมกเห็นไหม แกงแกงลาวแกงอะไรต่างๆนะครับแกงแบบแกงออมบานเฮ้าเนาะ มันทำได้หลากหลายแล้วก็ทำให้รสชาติกลมกล่อมอร่อย นะครับน้ำปลาร้าของเราไม่ใช่น้ำปลาร้านนงๆแบบพอใส่เข้าไปแล้วนี่เตะจมูกแบบอะไรแบบนั้นนะครับเป็นน้ำปลาร้าที่มีความกลมกล่อม
อืมอืม
แล้วก็กลิ่นไม่รุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ไม่เคยทานเลยก็สามารถจะทาน
หอมนะ
น้ำปลาร้าจากร้านแม่ทองนาคได้นะครับ บางอย่างเราไปปรุงอาหารรู้ว่ามันอร่อยแต่ว่ามันไม่ได้มีกลิ่นปลาร้าอย่างนี้ก็มีนะฮะครับผม
อืม เท่านี้ใช่ไหมคะลุง
ครับนี่ก็ห่อ
เอ้าเรามีต้นยองจริงด้วยนะเนี่ย นี่
เราต้องเอาใบอ่อน
เออเขากินใบแก่กันเหรอ
พี่พี่ชอบพี่ชอบนะแก่ๆใช่
อ๋อชอบตัวแก่นะ อืมชอบตัวแก่นะ
เข้มเข้ม
อืม
แก่ๆนี่เลย เหรอเข้าใบอ่อนกันเหรอ
แล้วแล้วลูกมันน่ะลูกมันเอาไปตำได้นะ พี่โจ้
อ๋อตัดได้ไหมเนี่ย
พี่โจ้เก็บลูกมาด้วยเอาไปตำ
อุ้ย เอาทีละอย่างเถอะ
<laughs>
อย่าไปใครจะตำไปเนี่ยตำลูกหยอดเนี่ยโอ้เยอะจริงนะเดี๋ยวรัชนีค่อยมาเก็บอีกทีอย่าลืมแล้วกัน เนี่ยมันเยอะ
ถ้าไม่เก็บตอนนี้ก็ลืม
เอาเอาทีละอย่าง
นี่ไงเก็บแบบ อาจารย์ถลุยแกเก็บเป็นเห็นไหมเขาเก็บยอด
เอา ไม่เอาแก่ๆเหรอ
อ่อนพี่มันเคี้ยวยาก
เหรอ
เอ๊ะมันต้มแล้วก็ไม่เละใช่ไหมคะ
เออเละ นึ่งมันจะได้ไม่เละไง
เออนึ่งอ่ะ
เออ เออเสื้อนี่คือไปรีดร้านไหนครับทำไมมันเรียบดีจังเลย
<laughs> ไม่ได้รีบ
เออเสื้อรีบเรียบดีเนาะ
เออ
ดูดิ
<laughs>
เนี่ยเสื้อเขาเรียบเรียบนะเป็นคน
ลุงชอบแซวเดี๋ยวก็จะไม่มาด้วยนะ
เป็นคนเรียบร้อย
เตรียมค่ะ
จะได้สวยๆ
เตรียมห่อหมกปลาจ้า
ทำไมไม่เอาสวยๆอ่ะ ใบยอ
ไม่มีเลย
ฮะ
ไม่มีใบสวยเลยนี่เลือกสวยสุดแล้ว
ล้างยังอ่ะใบยอ
แต่มันแก่ได้ไหมอ่ะ
มันก็แก่แก่อยู่
ไม่เอารองพื้นเฉยๆ
แต่ก็กินได้นะ
เราจะได้กินไง
เอาต้นหลังบ้านเรางามไหมล่ะแต่อันนั้นมันไม่มีใบงามเลย
เหรอ
เดี๋ยวนะเอางัดวิชาห่อหมกก่อน
อันนี้เขาปรับแล้วนะจ๊ะ
อันนี้นะขวงกันขวงกันทั้งสองใบเลยนะคะใบตองก็ขวง ใบยอก็ขวง เสร็จแล้วก็ห่อเลยว่าสั้น
ห่อละชิ้นเหรอ
ห่อละตอน
ห่อละตอน
เอาสองตอนเลยป่ะ
ก็แล้วแต่ตอนเดียวก็แหละ
ขายเท่าไหร่ดีเรา
ขายอีกแล้ว เอาแล้ว สาวๆมาช่วยห่อห่อเป็นไหม
ถ้ามันกัดยากเราก็เอาแถบอีกแถบหนึ่งก็ได้
ดีว่าไม้มันแข็งไม่รักไม้ดีเลยเนี่ย
อืม
พ่อเนี่ยเอ้ยของ
ไม้จิ้มแขวตะแหวงตัวนี้
ดีไม้มันแข็งแข็งแรง หมดแล้วเขาไม่ได้ทำแล้วอะ มาหนู
มาเค้กมาลอง เป็นไหม
นภาพ นภาพมีสามีแล้ว
ผู้บ่าวเห็นจะได้รู้ว่าเราเป็นแม่สีเรือนพ่อ
มีสามีแล้วเขารู้นภาพทำเป็นแล้วไป
พ่อพ่อพรบอก
ทำไมล่ะเร็วลงมา
ตาพร ตาพรบอกว่าผู้บ่าวเห็นจะได้รู้ว่าเป็นแม่สีเรือนอะ
ตาเขาอุตส่าห์
ทำยังไงนะอันนี้ก็ขวางกันนะขวางกันเอาใบยอขวางอะ
เอาใบยอด้วย
ใบยอก็ขวางกัน
ใบยอนี้เอาใบนี้
ตอนเดียวพอลูกอย่ารีบไม่ต้องรีบ
ห่อยากนะ
อ่าถ้าตอนเล็กก็ตอนสองตอนไปเลยเนาะ สองตอนไปเลย
สองให้ใหญ่หนึ่ง
ปึ๊บ
เฮ็ดจังได๋มันสิตุ้มเข้าไป
อ่านั่นแหละ ถูกต้อง
โตยาว
พับพับพับนี้ลูกพับพับให้มันออกมาสองข้างอย่างนี้เห็นไหม
โตยาว อ๋อ
อ่า เคยกินขนมอ่าข้าวเหนียวสังขยาอ่าห่ออย่างนั้นเลย ได้อยู่แล้วเอาเข็มกัดเอาไม้กัด
ก็มาวุ่น
วิธีกัดกัดกัดงัดกัดงัดลูกกัดงัด
มาห่อมาลองห่อดูลูก
กัดงัด
จะได้รู้ว่าห่อเขาห่อ
อ่า
ห่อหมกยังไงลูก
โอเคกัดงัดอย่างนั้นแหละเออเขาเรียกว่ากัดแล้วงัด
เอออะไรไม่เป็นจะได้เป็นลูก
แย่ไปเลยไม่เป็นไร
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นการสร้างภาพอะไรนะครับแต่ว่าเป็นการ สอนว่าถ้าทำไม่เป็นก็ให้ฝึกทำบางอย่างเราก็อาจจะ
อืม
ไม่อยากทำหรอกนะครับ
อืม
แต่ว่าชีวิตบางทีมันอาจจะต้องทำสิ่งที่เราไม่อยากทำนะบางทีมันเลือกไม่ได้
อืม
เหมือนเรียนจบแล้วไปทำงานนะครับบางทีมันก็ไม่ได้ทำงานตามที่อยากทำหรอกในชีวิตมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป
อืมเราก็ต้องฝึกเอาเนาะ
นะ มันก็เออ
ชอบจังหวะนี้มาก
อ่า <laughs> มันก็มีทั้ง นะบางครั้งเราเลือกไม่ได้ยิ่งเกิดมาจนยิ่งเลือกยากนะลูก ยิ่งเราเราเกิดมาเราไม่ร่ำไม่รวยก็เราก็เลือกชีวิตยากเราก็ต้องสู้ทุกทาง
ก็เห็นนะคะแบบนี้
ก็พูดไปเรื่อยเปื่อยเพราะว่าไม่มีใครเขาฟังกูหรอกเพราะว่าเขาห่อเขาต้ม
เขากำลังวุ่นวายอยู่กับการกัด
เขากำลังวุ่นวายสมองมีจำกัดด้วยเรื่องเรื่อง <laughs> ไอ้นี่ก็มาพูดอะไรอยู่ข้างๆก็ไม่รู้ ทำสวยเลยอันนี้ใช้ได้
ภูมิใจภูมิใจ
ต้องภูมิใจในตัวเองลูกเพราะว่า แค่ห่อหมกเนี่ยมันคือ
เออ
มันคือห่อหมกสร้างโลกนะ เพราะว่าเราก็ ปั๊บ
ตัดนั่นมั้ง
ไม่รู้สิทำไมมันเป็นอย่างนั้น มันยาวไปป่ะ ใบตองมันสั้นมั้ง
มาใกล้จะสำเร็จแล้วเอาอีกคนละคนละห่อ
อุ้ยมีตั้งหลายห่อหนึ่งสองสามสี่ เป็นไงห่อห่อของหลานเป็นไง
สวยสวย
อ่า
หน้าเขาอะ
ใช้ได้
อะไรนะผู้บ่าวเห็นสิได้ฮูว่าเป็นแม่สีบ้านสีเลื่อนตี <laughs>
ครับ
ว่าขึ้นมาสร้างภาพคักแท้
เออเขาห่อสวยอยู่เด้
อืม
ได้พอ
แต่ว่ากว่าจะสวยก็ห่อสามห่อสี่นะก็โอเค
อ้าวเราก็
เราเห็นจะได้ ได้ค่าดองเยอะ
อันนี้ลูกเสียดายเค้กเสียดายมากลูก
ๆพูดเอาให้หมดลูก
เอาไม่เอาให้หมดอ่ะ
หอมเนี่ยเสียดายมาก
นั่นแหละอร่อยมันมากเลยนะ
อร่อย ไม้อยู่ไหน
อร่อยตรงนี้แหละนะ
ครับตรงข้าวเบียร์นี่แหละอร่อยมาก
อืม
อืม อืม
ยามใดที่ได้ขาย จะพาพี่น้อง
เดี๋ยวบ่ายสามนี่แหละเดี๋ยวบ่ายสามคุณยายกินข้าวคุณยายอือ
เนี่ยหิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้วมา
อะไรอะไรเยอะแยะอะไรเยอะแยะ
ห่อหมกไง
โอ้ยได้กินแล้วอ่ะ
ห่อหมกข้าวเหนียว
ห่อหมกป่าลุงพร
ห่อหมกป่า นี่
เอ๊ะบัดแอบเขาคือบ่มีคนซื้อมาจะเสีย บ่เนี่ยล่ะมาแต่แต่ถุงเรามัน ติดมือติดตีนแล้วมันบ่เป็นตะกินเนี่ย
อือหือ
นี่ นี่ นี่
สวยงามมาก
โอ้น่ากินจัง
ใจมันยังไงจะสามแอบที่แอบ
เออ
โอ้ยเขาซื้อมาให้ก็ได้ก็
ซื้อมาให้ไม่ย่ำได้สิซื้อ
ปาด
ได้ยินเสียงจมบ่
มาให้ดอก
ได้ยินเสียงจมบ่ว่าเขาจมมาจากไหน
จมหยังพ่อใหญ่แหวง
บ่มีแอบเขาได้กินนี่แล้ว
คืออย่างนี้ค่ะตอนนี้บ้านนี้เขาใช้อย่างนี้นะคะ
อย่างนี้ดีนะฮะเพราะว่าเราใส่กระติกไว้แล้วข้าวจะร้อนตลอดวัน ใส่กระติบข้าวเดี๋ยวก็เย็นแล้วก็ วุ่นวายกับการแห้งอุ่น อย่างนี้ก็ดี
เอาไง
ผมชอบแบบนี้นะ
คือจะซื้อหลายครั้งเขาไม่ยอมให้ซื้อพ่อ
อืม
เขาไม่ยอมให้ซื้อเขาบอกว่ามันแห้งติดแล้วก็มันเย็นไว
แล้วกระติบข้าวซื้อมานะ ใส่ไว้กินข้าวไม่หมดก็ไม่มีใครดูแลนะ
เป็นลาขึ้น
ติดอยู่อย่างนั้นแหละ เออเดี๋ยวย้อนถิ่มซ้ำ
ก็อย่าหุงเยอะค่ะแต่ละรอบเนี่ยนึ่งนิดเดียวพอ
โอ้ย
ไม่ต้องกลัว
อืมอร่อยจริง
จริงหรือเปล่าเนี่ย
ห่อหมกอร่อยจริงแม่เอายังจะกินยัง
ฝีมือลุงพร
ยังไม่หิวนะ อืม
ให้ดูนะคะว่าเขาใส่เครื่องเยอะจริงๆนะคะ ตำแบบละเอียดเลยเข้าเนื้อเลย
อืม โอ้โห
ไม่ได้ตำหยาบนะตำละเอียดซอยเป็นฝอยเลยนะ
นี่ อือหือ
ตะไคร้กันเนี่ยซอยแบบใช้มีดสองคมซอยแล้วก็ตำให้ละเอียด
แซ่บครับพ่อใหญ่แหวง
เราบอกฟังหรอก
<laughs>
ได้กินปลาร้าบองเมื่อทอนนึงค่ะ
อันนี้คือแจ่วปลาร้านะคะ
อือหือ
แซ่บบ่เท่า
แซ่บครับพ่อใหญ่แหวง
หมกปลานะ
โอ้แซ่บ กินบ่ล่ะ
บอกบอกพ่อบอกหมกมีมันมีหลายหมกบ่ล่ะ
โอ้ยขั้นซ่าก็บ่ได้กินแล้ว อืม
โอ้ยบ่กินบ่บ่อยากปานไหนหรอกสิบ้านแหหมกไม่ก็ได้
อืม
ปาด
อืมอย่าซ่าเด้อพ่อใหญ่แหวง
เอาอีนี่ก็สิเฮ็ดเลี้ยงอีกล่ะ
เขาสิล้างเฮียน
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยู่ใจเลยฟังแต่เขาเมี่ยงเงินมาได้พ่อบาท
เอ้าฟัง
อ่าแล้วโดนแล้วตาแหวงโดนแล้ว
ข่าวเข้าตัว
น้าอ้วนเพิ่งถูไปไม่ใช่เหรอ
มันมันมีแต่รอยเท้าของ
โอ้ยไม่ไปได้มันก็มีรอยเต่าคือเก่าล่ะมันยังไงบ่มี
รอยเท้าหมากับรอยตีนคนเนาะ <laughs>
แซ่บเป็นหยัง
ซิมได้ละตา
อ๋อมันคือเห็ดห่อน้อยถึง
เขาใส่ผักหน่อยจ้ะเข้ามาใส่ผักหลายกินเน้นเน้นเนื้อเน้นเนื้อ
สูตรลุงพร
สูตรลุงพรเน้นเนื้อ
ก็พอดีตัวหมกใครหมกมันก็หมดพอดีตัว เออ
แข็งแรงมาก ไม่มีที่นั่งขึ้นไปบนเตียง ถูกไล่ที่เหรอตา
พอดีเลย แซ่บพอดีเลยอิ่ม หนึ่งหมกก็หนึ่งอิ่ม
แสดงว่าหมกพอดีไม่น้อยไปไม่มากไป
ใช่ ใช่
น่าท่านประธานอย่าป้าตีมาหน่อยเด้ออิ่มพอดีเด้อนี่
โอ้ยประธานก็
บ่เหลือ
ประธานก็ตีได้ทุกเรื่องนะ
หาบ่เฮ็ดหน่อยว่าสั้นถ้าถ้ามากกว่านี้ก็จะเหลือไว้ให้คนอื่นใช่ไหมอืม
อืม ใช่ก็เป็นของเหลือ
จ้า
กินตอนหนึ่งหมกหนึ่งพอดีเลยครับ
อันนี้เคล็ดลับอยู่ที่ข้าวเบื่อแล้วก็น้ำปลาร้า
ใช่
พูดเลยสองอย่างเพราะลุงพรแทบไม่ใส่อะไรเลย ตำข้าวเบื่อแหลกๆใช่เขาตำแหลกคุณแม่แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าแม่ทองนาคนะคะ
แซ่บ